ทำไมสิ่งแวดล้อมถึงถูกทำลาย ทั้งๆที่สิ่งแวดล้อมเอื้อประโยชน์ให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เมื่อทำการศึกษาพบว่า มนุษย์คือปัจจัยสำคัญในการทำลายมากที่สุด ประชากรมากก็ย่อมต้องการที่จะใช้ทรัพยากรมากด้วยเช่นกัน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ถือ ดูนี่
พลาสติกเป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในทุกส่วนของชีวิตเราในปัจจุบัน แถมยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาขยะพลาสติกล้นเมือง ในทุกๆปีขวดน้ำพลาสติกกว่า สามหมื่น ล้านขวดจะถูกโยนทิ้ง นั่นหมายความว่าถ้าเรานำขวดทุกขวดมาเรียงต่อกัน ขวดพวกนี้จะยาวพอที่จะพันรอบโลกได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบ ขวดพลาสติกใช้เวลาในการย่อยสลายนานกว่า เจ็ดร้อย ปี แต่มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนล่ะ ฝังกลบ เผาทำลาย นั่นคือสิ่งที่เราทำ แต่มันก็ไม่ใช่วิธีแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด
ไงอ่ะ ก็ดูนี่สิ
ก็เพราะการฝังกลบใช้เวลาในการย่อยสลายนานและมีผลเสียต่อคุณภาพน้ำใต้ดิน ส่วนการเผาทำลายนั้นก็จะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เกิดสภาวะโลกร้อน รวมทั้งสารก่อมะเร็งด้วย ดังนั้นการนำขวดพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ถือว่าเป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้เบาบางลงได้ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือลดปัญหาขยะขวดพลาสติก แค่เพียงใช้ขวดพลาสติกหนึ่งขวดให้มีคุณค่า เท่านี้โลกของเราก็จะยิ้มได้
การประหยัดทรัพยากรที่ง่ายที่สุดคือการนำกลับมาใช้ใหม่ และเพิ่มความใส่ใจในคุณค่า เพื่อรักษาโลกของเรา
จากขวดธรรมดา เมื่อเรากินหมดก็ทิ้งไป ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ที่เราจะนำสิ่งเหลือใช้ลองกลับมาใช้ใหม่